มาออกแล้ว ขณะนี้ ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำซูซาน่าเป็น อันนี้ พร้อมเพราะเป็นตัวนำ นี่พร้อมเพราะเป็นตัวนำ ซูซาน่าเป็นตัวที่สองซิลิก้าแซนที่สาม ชีวูแมนที่สี่ลานิญญาที่ห้าต่อไปเป็นเหมือนฝันหนุ่มอังวะ ที่โค้งไปสามพร้อมเพราะเป็นตัวนำ ซิลิก้าแซนเป็นตัวที่สอง ชีวูแมนที่สามเหมือนฝันที่สี่พร้อม ลานิญญาที่ห้า ต่อไปเป็นแฟรี่ ซูซาน่าและออนไมฮาร์ด โค้งไป10ออกทางตรง ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำชีวูแมนเป็นตัวที่สอง นี่ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำชีวูแมนเป็นตัวที่สอง เหมือนฝันที่สาม นี่ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำอยู่นี่ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำ ชีวูแมนที่สองเหมือนฝันที่สาม ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำชีวูแมนตัวที่สอง นี่ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำชีวูแมนตัวที่สองเหมือนฝันที่สาม นี่ซิลิก้าแซนตัวนำอยู่ ซิลิก้าแซนเป็นตัวนำชีวูแมนที่สองเหมือนฝันที่สาม